ทางร้านมากๆนะคะ มาทางที่พระอาจารย์ได้มาเยี่ยมบ้านค่ะ
เคาน์เตอร์ก่อน ครับ ไป
อ๋อ สบายใจ
นี่มีอันนี้อยู่นี่
ค่ะ
กำลังให้เพื่อน
ค่ะ
เทวดารักษาเอาเทวดารักษาเด้อ
ปตตานิเมสุขังจติวิทังเจนตุกิปังปาเปทโวมตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจักขิปาหังสุรเปเตวตานุปาทานาเทธนังเยสันตาเนทินาธรรมายาวนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเทวายถาจาโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสังเรโควิยัมหินามาราลพันตุโนกาสังกาตุนจะวิเยสุเมพุทธาธิปาวาโรนาโทธัมโมนาโทวารุตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทกะโรมะมังเจสุตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมาอะหังสุขิโตโหมินิตุโคโหมิอเวโรโหมิอัพยาปัจโชโหมิอานิโคโหมิสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัพเพสัตตาอัพยาปัจจาโหนตุสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัตตารัฐสัมปปิโตมาริคาชันตุ Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด